อ่าโอเคครับผมก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนพบกับเกม Black Survival นะจ๊ะ เกมตัวละครตัวนี้จะเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Arda เป็นตัวละครที่สายแทงค์ที่แบบ damage แล้วแต่ตามเกาะยิ่งเกาะเยอะยิ่งดี
準備はできましたか？
ไอสารเลวนี่
では、頑張って生き残ってください。
うん。この足跡はどこへと僕を連れて行ってくれるのかな。
เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อไปแล้วนี่ทำไมยังเสื้อยังเป็นอย่างนี้อยู่วะ อย่าบอกนะ ลืมไปไม่ได้ อืม ลืมลืมโทษที โอเคโอเคไม่ได้ไม่ได้ หาค้อน แล้วก็ ผ้า สวยอยู่
誰かが死亡しました。
こ傷跡を残こんせいひ
ว้าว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  สวย ก็ทำเป็นกระดองเต่าได้
そ
ไม่งั้นตายแล้วเนี่ย
そなたの痕跡を追ってきた。
ดวงจะดีกันไปแล้วแต่ละตัว แขนเดี๋ยวเอานั่นเอา เกือบแม่ เจอเปล่า ไม่เจอแสดงไม่มี หา อะไรวะ
そそなたの痕跡を追ってきたのだ。
最初の禁止区域が選定されました。
นี่ไหนแล้ววะ
こせいき
ร้อง
こ
ถึงแม้จะอะไรวะแต่ก็เล่นได้อยู่แหละเพราะคาบอาวุธมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่
こせい
คิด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 สกากิกาสกีครับหัว <coughs> โอ้สัตว์ได้สามตัวถือว่าดีตอบโจทย์เลยนะตานี้เน้นเกาะแบบเร่งสุดๆเยี่ยมเหลืออะไรเหลือหัว
現在の生存率はごじゅっパーセントです。
ถ้าจะติดติดการอย่างนี้อ๋อสนุกปะล่ะฮัลโหลสนุกสนุกสนุกไอ้สารเลวก็ยังจะให้กูติดติดการอีกเนาะคิดก่อน
痕跡も残さず消えてもらおうぞ。きこん
สวยอยู่กันระยะไกลไอ้กันไอ้นี่อาวุธอยู่นี่เองนี่เว้ยไปไหนได้ละถือว่าไม่ได้ได้เหล็กหาไฟแช็กต่อ
にかいめの禁止区域が選定されました。
รู้อยู่ เอ้ย ต้องเกิดตรงนี้หรือเปล่า เออ เนี่ยที่ใช่ จากการคำนวณสมมติฐานแล้วมันต้องเกิดตรงนี้สิ เนี่ย ตีตึกกาชอบ ถูกต้องเลย เยี่ยม สนุก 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 <laughs>
そなたの痕跡を追ってきた。
เฮ้ยอะไรเนี่ย อืม ธนูหมดเฮีย
そなたの痕跡を追ってきたのだ。
เหลืออะไร เหลือเสื้อ ลดหนึ่ง damage ได้อยู่ เย้ สวย เล่นยาทีเล็กก่อน
さんかいめの禁止区域が選定されました。
痕跡も残さず消えてもらおう。傷跡の痕そ
เชี่ยสารเลวมาก ไม่เป็นไร stack เราโอเคอยู่ตอนเนี้ยสองร้อยสี่สิบสองละ
きそ痕跡も残さず消えてもらおうぞ。そなそなたの痕跡を追ってきたのだ。痕跡も残さず消えてもらおうぞ。
สวย รีบทำธนูทองจะได้จบๆทำการได้สุดก็ได้แต่ไม่เอาอะ เนี่ยก่อนโอเคแล้วนะถ้าเวลสิบแปดเมื่อไหร่ก็สองร้อยห้าสิบแล้ว
いかいめの禁止区域が選定されました。
ในเวลา โรงพยาบาลปิดไม่เป็นไรหรอก ว้าว
痕跡も残さず消えてもらおうぞ。
สนุกปะล่ะ ไม่ได้ no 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 อย่านะ โอ้โห ไม่คุ้ม จุดสำคัญในการเล่นไอเทม tier เขียวคือคุณต้องมาร์เอสไม่มันก็มา double S คุณจะได้ค่า skill เจาะเกราะ ไม่งั้นคุณสู้กับใครบ่ได้ มันจะสู้ใครได้อะถูกปะล่ะ ไม่ได้ มันคงไม่มีใครสั่งเคราะห์แสงมาบอกว่า โอ้ อาวุธเขียว ถ้ามีเจาะเกราะอย่างน้อยๆแบบว่าก็ damage แรงขึ้นอยู่นะ จาก สามสิบหรือประมาณ สามสิบ กว่าๆก็จะ up เป็นประมาณ สี่สิบ กว่าๆเลยเพราะมีค่าเจาะเกราะ อย่างน้อยๆคนอื่นจะได้กลัว ไม่งั้นแม่งก็ไม่มีใครกลัวเลยจริงๆ น่าจะบอกว่า เฮ้ยแค่แค่อาวุธเขียวมาเลย แล้วก็แตก
こんせい
ต้องการ stamina นะเนี่ย
そなたの痕跡を追ってきたのだ。
อันนี้ก่อนก็ได้ไพ่รู้สึกว่าจะเก็บไว้นะ
ろっかいめの禁止区域が選定されました。
痕跡も残さず消えてもらおうぞ。そ
เวลาพอดีสวย
痕跡も残さず消えてもらおうぞ。
เนี่ยก็เล่นซาชิมิเหรอไม่ได้
そなたの痕跡を追ってきたのだ。
ไม่งั้นมีอย่างเดียวละ
そな
ななかいめの禁止区域が選定されました。
そなたの痕跡を
ก็ทามมิ่งมึงทุเรศอ่ะ
痕跡も残さず消えてもらおうぞ。痕
最終生存者さんにんです。
そ
ファーストキ最終生存者ふたりです。はちかいめの禁止区域が選定されました。
ตุ่ม
ダブルキール。
สามร้อยห้าสิบเก้านั่นแหละ เซตนี้ก็เป็นเซตที่แบบหนึ่งที่เล่นง่าย แล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าถ้าเล่นเป็นก็สนุก นั่นแหละ <laughs> ค่อยๆเล่นไม่ต้องคิดอะไรมากสาย combat ถ้าเกาะคุณน่ะพอแต่ต้องเล่น
誰も想像できなかっただろう。
rune มาเชนต้านะแนะนำ rune นี้
僕にこんな日が来るなんて。
เป็น soft ๆเล่นเรื่อยๆ เน้นธนูคิวปิด เพราะธนูค้างง่ายสุดแหละ ไม่ต้องไปต่อ ธนูนี้ธนูแห่งการโดน nerf ไปแล้ว มันทำ combo กับเสื้อไม่ได้แล้ว ก็เล่นยากมากขึ้นนั่นแหละเนาะ อืม ที่เล่น rune นี้ เพราะว่า rune เนี้ย ที่จริงอ่ะ มันจุดเริ่มต้นอ่ะ มันควรจะไปที่อะไรวะ สนามยิงธนู เออ สนามยิงธนู เพราะว่ามันทำเครื่อง อ่า ทำหัวได้ ทำอาวุธได้ แล้วก็มีอะไรวะ เครื่องประดับก็มี อืม แต่ก็เผลอแหละ ลืมไปใส่ไอ สถานีดับเพลิงมันไม่มีสายเปียโนแล้ว มั้ง หาไม่ค่อยเจอ ก็เรื่องรัดแล้วเรื่องเกาะประมาณนี้แหละ อืม เล่นรูมาเชนต้าตอบโจทย์อยู่ เพราะว่าตัวละครอาด้ายิ่งเกาะเยอะเท่าไหร่ยิ่งแรง ฝ่ายตรงข้ามเกาะน้อยก็ยิ่งตัวแตก ตีทีก็อ่าแปดสิบเก้าสิบเลยใช่ปะล่ะเมื่อกี้เนี่ย คิมาก็ร้อยหนึ่ง ไม่ต้องกด skill แค่ตีแล้วก็วัดดวงกับเขาเรื่องเกาะ อันนี้มาธงคีแล้วก็หัวหัวนี่เอา ที่จริงเอาหัวกันดาบมาก็จบแหละ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามตีแค่ damage สามสิบเอง สบาย อืม รวมไปทั้งไอ้พงโพแดราชินีนี่ ก็ตามนี้แหละ จริงๆ สัตว์ก็เหมือนคิวเยอะด้วย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ